สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มาพบกับอุ๋ยนะคะ ก็วันนี้อุ๋ยมีกล่องนี้ค่ะ จะมาแกะไปรษณีย์เนาะ พอดีว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ไม่สิ วันจันทร์ที่แล้วอุ๋ยสั่งของมาเนาะ ก็มาส่งประมาณวันอังคารวันพุธแหละ แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้ว ซึ่งดองเอาไว้ยังไม่ได้แกะเนาะ วันนี้จะมาทำคลิปแกะกันเนาะ เดี๋ยวแกะกันเลยค่ะ ดองไว้จะอาทิตย์หนึ่งแล้วว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แกะออกมา 3ต้น โห เล็กมาก นี่นะคะ เป็นกระดองเต่านะคะ Dioscorea เป็นตระกูล Dioscorea นะคะ เล็กมาก <laughs> อันนี้ก็เล็กมาก แต่ก็ปกติพวกนี้แพงมากเลยเนาะ อย่างที่คลิปก่อนเนี่ย อุ๋ยบอกไปว่าแบบ อุ๋ยไม่มีไอตัวที่เป็นกระดองเต่าอันนี้เนาะ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างจะแพงมาก คือที่อุ๋ยเห็นเขาเอามาขายกันอะ เขาเหมือนน่าจะนำเข้ามานะ แล้วก็ราคามันแบบเป็นพันเลยอะ แต่อันเนี้ยมันราคาแบบหลักร้อยอะ อุ๋ยก็เลยลองซื้อมาดูเนาะ ก็ได้มา3ต้นอันนี้เนาะ คือเวลามันโตแล้วมันสวยมากเลย แต่มันคงใช้เวลานานมาก อาจจะเป็นแบบหลายสิบปีนะคะ กว่ามันจะโตและสวย เป็นกระดองเต่าแตกๆให้เราเห็นเนาะ ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ก่อน ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เนาะ แกะมาแล้วมันก็แบบรากเขาก็แห้งมากๆแล้วว่าเดี๋ยวอุ๋ยเอาลงกระถางเลยละกัน ก็ใช้กระถางจิ๋วนี่นะคะ ลงกระถางก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้หินภูเขาไฟ ใส่หินภูเขาไฟเนาะ ลงไปข้างล่าง กระถางเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องใส่หินภูเขาไฟเยอะก็ได้นะคะ ใส่แค่นิดเดียว แล้วก็ดินปลูกแคคตัสนะคะ ก็ที่ผสมแล้วเหมือนเดิมนะคะก็ใส่ดินไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆใส่เขาไว้เหมือนเดิม พวกนี้อยู่ใน เป็นประเภทไม้อวบน้ำเนาะอย่างที่พูดไปคราวที่แล้วก็คือเป็นไม้อวบน้ำที่ มี รากนะคะ หรือหัวบนดินเนี่ยอวบน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหัวนะคะ เป็นหัวบนดินอวบน้ำนะคะ เป็นแบบนี้ ก็พอใส่ลงไป ก็ใส่ อุ๋ยจะไม่ได้ใส่เป็นหินเนาะ อุ๋ยใส่เป็นดิน ใส่เป็นดินละกัน เป็นดินญี่ปุ่น แบบนี้ค่ะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ อุ๋ยก็ลงกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีต้นนี้นะคะที่ค่อนข้างจะแบบแตกๆเหมือนเริ่มเหมือนกระดองเต่านะคะ เป็นต้นนี้ คืออันเนี้ยเขาจะมีในส่วนที่เป็นรากนะคะ รากเพื่อดูดน้ำมาเลี้ยงเนาะ แต่ส่วนตรงเนี้ยค่ะ บริเวณหัวเนี่ย หัวบนดินของเขาเนี่ย เป็นส่วนที่กักเก็บน้ำมาไว้ใช้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามี เป็นกิ่งขึ้นมาแบบนี้เนาะ จริงๆมันคือเถาที่ขึ้นมาแล้วก็จะแตกเป็นใบนะคะ เพื่อที่จะใช้สังเคราะห์แสงเนาะ แล้วก็ ทำให้ต้นเจริญเติบโตได้เนาะ เพราะว่าตัวหัวตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาล มันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ ก็จะมีเถาขึ้นไป แล้วก็มีใบออกมาเป็นสีเขียวๆนะคะ เพื่อที่จะสังเคราะห์แสง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหัว ส่วนตัวหัวเขาจะเก็บเป็นตัวที่กักเก็บน้ำไว้ใช้นะคะ อันนี้ ค่ะ ก็อุ๋ยเหมือนเดิมเนาะ อุ๋ยจะยังไม่ได้รดน้ำ แต่อุ๋ยจะรดน้ำพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าถ้ารดตอนเช้าเนี่ย โอกาสที่ดินเขาจะแห้งเนี่ย ดีกว่ารดตอนกลางคืนนะคะ ก็แล้วอุ๋ยก็ยังไม่เอาไปออกแดดเหมือนเดิมเนาะ อุ๋ยก็จะไว้ที่ในที่ร่มก่อน หรือไม่ก็อาจจะเป็นแดดลำไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆสอนแดดเขาไว้ในที่ร่ม แล้วก็ค่อยไปปรับเป็นแดดลำไร แล้วก็ค่อยปรับออกแดดนะคะ ก็เจ้าต้นพวกนี้อุ๋ยคิดว่าเขาน่าจะโตค่อนข้างจะช้าเนาะถึงช้ามากเลยแหละ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ เพราะตอนนี้อุ๋ยก็เพิ่งเคยเลี้ยงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะรอดหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ก็อุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อติดตามดูสาระดีๆจากอุ๋ยได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ